ครับวันนี้วันที่ 22 เดือนมกราปี 2022 หมู่ปันเรามา ให้แก่งเสือเต้นกันวันนี้ครับ รถสวยๆ คนสวยๆ โอ้โห ไปขึ้นบ้านใหม่หลังใหญ่ด้วย ขอเสียงลุงเชยหน่อยครับ
เย่เย่เย่ตอนนี้กำลังมาขาอ่อนกำลังมาข้างแรก ตอนนี้กำลังถึงอะไรนะจำเขียว
จำเขียวจำเขียว
จำเขียวจะเข้าโค้ง
โดยการนำของแม่ศรีนวลครับ <laughs> สุดยอดหนาวมากใส่เสื้อสองชั้น ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
มาสองคน มาสองคน
มาสองคน เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ผามงคล ครับครับดีครับ